สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเก็บดอกเยอบีร่าส่งลูกค้านะคะ ทั้งหมดประมาณ สามร้อย ต้นนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ <laughs> ทางสวนของเรานะคะ จะปลูกดอกไม้ไว้ในโรงเรือนพลาสติกนะคะ เพราะว่ากันฝนนะคะ เวลาฝนมานะคะ ถ้าโดนใส่ต้นไม้ของเราต้นไม้ก็จะเป็นโรคเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ราน้ำค้างบ้าง ดอกไม้ไม่สวยบ้างนะคะ เราก็เลยต้องปลูกไว้ในโรงเรือนพลาสติกนะคะ ดอกไม้ที่เราเลือกเก็บในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นดอกไม้ที่ตูมนะคะ เพื่อให้ไปบานที่ลูกค้านะคะ การเก็บดอกไม้นะคะ ทางสวนนะคะ จะเก็บแบบคละสีไปให้ลูกค้าเลยนะคะ ทางสวนของเราจะมีสีส้ม บานเย็น เหลือง ขาว สีแดง แล้วก็ชมพูนะคะ ทางสวนของเรานะคะ จะมีการขายดอกไม้ทั้งปลีกและส่งนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถ inbox เข้ามาที่ Facebook Paveena ly หรือ ไลน์ แอดนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า หก ห้า นะคะ
เราเลือกเก็บที่ตุมๆนะคะ ทางนี้จะเป็นต้นลาเวนเดอร์นะคะ ตรงนี้ ข้างๆนี่ก็จะเป็นโรสแมรี่นะคะ ทางนี้ก็จะเป็นสมุนไพรฝรั่งนะคะ อันนี้ต้น ยู เอส Mint นะคะ สวยมากนะคะ ยู เอส Mint อันนี้คารามิน นี่มิ้นดำ อันนี้สาระแหน่นะคะ ของเราปลูกผสมผสานเลยนะคะ ข้างๆนี่ก็จะเป็นดอกแก๊กฮวยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นต้น อ่า เลมอนไทม์นะคะ
เมื่อเราเลือกต้นไม้ได้ถูกใจแล้วนะคะ เราก็เก็บใส่ตะกร้าแล้วก็เอามาเรียงไว้ที่รถนะคะ เพื่อจะเอาไปส่งต่อที่ตลาดนะคะ
知道，山错到的跑一波。
นี่ก็เก็บสมุนไพรนะคะอันนี้ ต้นหอมด่วนนะคะ ส่วนอันนี้ มิ้นท์ด่างหรือแอปเปิลมิ้นท์ อันนี้หอมด่วนหรือสะระแหน่นะคะ จัดเรียงไว้บนรถให้ครบ สี่ร้อย ต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปส่งลูกค้านะคะ วันนี้เราจะส่งทั้งสมุนไพรแล้วก็ดอกไม้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ